สวัสดีจ้า พี่ซินดี้นะคะ มาแล้วค่ะ ของรอบนี้นะคะ สตาร์ทด้วยตัวนี้เลยค่ะ Mariah Carey ค่ะ เซตของเธอ สวยหวานเชียวค่ะ ต่อด้วย เซตของเธออีกเช่นกันค่ะ กับตุ๊กตาหมีก็ดูน่ารัก น่ารัก กับชุด Forever ของเธอ ก็ดูสวย ผู้หญิง กับซีดีเพลงของเธอ ดังสุดๆ ทั้งหมดนี้ของน้องบอลค่ะ ตุ๊กตา Hello Kitty Anniversary 35 ปีค่ะ ของน้องมิ้นนะคะ ต่อไปขนมไฮโซของดิฉันค่ะ Rice Krispies Treats ข้าวพองสุดฮิตนั่นเองค่ะ สั่งไม่ได้แล้วนะจ๊ะ มีคนจองแล้วค่ะ เพื่อนต้นของดิฉัน Vimto ค่ะ ยังดังอยู่ ขนมเหนียวหนึบ ซูกัส London นะคะ ข้าวโพดค่ะ Chef Tony's เห็นด้านขวาไหมคะ ซากของดิฉันเองค่ะ หมดไปกับกระป๋องครึ่งค่ะ งานนี้ดิฉันจะทำยังไงเนี่ย ยายอ้วน